วิธีแก้ปัญหาผมหงอกก่อนวัยให้เส้นผมดกดำคืนความมั่นใจเต็มร้อย ผมหงอกก่อนวัย ปัญหาที่ทำลายความมั่นใจของหลายๆคนถึงแม้จะเป็นเรื่องธรรมชาติของเส้นผม แต่รู้หรือเปล่าว่าปัญหาผมขาวผมหงอกก่อนวัยบางครั้งก็มีสาเหตุจากความไม่ปกติของร่างกายได้เหมือนกันนะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปหาคำตอบด้วยกันว่าผมหงอกเกิดจากอะไร มีวิธีแก้ปัญหาผมหงอกก่อนวัยและการป้องกันยังไงที่ช่วยลดอาการผมขาวก่อนวัย คืนผมดกดำเพิ่มความมั่นใจเต็มร้อยได้ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะวิธีป้องกันและแก้ปัญหาผมหงอกก่อนวัยดอกจันดอกจันกินอาหารที่มีประโยชน์ เลือกกินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระจำพวกเนื้อสัตว์ไข่ถั่วธัญพืชเพื่อลดผมหงอกก่อนวัยช่วยเสริมความแข็งแรงดกดำให้เส้นผมของเราเนอะดอกจันพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดและนอนหลับอย่างเพียงพอ ร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเองแถมผมไม่ขาวก่อนวัยด้วยดอกจันงดแอลกอฮอล์และบุหรี่งดได้งดเลยนะกับตัวทำลายสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เราดูแก่กว่าวัยทั้งผิวและผมถ้าอยากดูเด็กอ่อนเยาว์กว่าวัยก็ต้องเพลาๆลงหน่อย ดอกจันบำรุงเส้นผมสม่ำเสมอเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมที่อ่อนโยนและการหวีผมเป็นประจำก็ช่วยเสริมความแข็งแรงให้เส้นผมของเราได้เพราะการหวีผมจะช่วยกระตุ้นรากผมให้เลือดไหลเวียนได้ดีอีกด้วยดอกจันย้อมสีผม การย้อมผมก็ช่วยให้ผมหงอกผมขาวหายวับได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่การใช้สารเคมีติดต่อเป็นระยะเวลานานก็อาจไม่ดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่นักดอกจันใช้แชมพูปิดผมขาวถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ เพราะส่วนมากแล้วแชมพูปิดผมขาวจะอ่อนโยนและปลอดภัยต่อหนังศีรษะเพราะทำมาจากสารสกัดธรรมชาตินั่นเองค่ะรู้วิธีแก้ปัญหาผมหงอกก่อนวัยกันไปแล้วใครที่มีปัญหานี้ก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปเพราะยังมีทางแก้ แต่ก็ไม่ควรชะล่าใจปล่อยให้ผมหงอกลุกลามเพราะสาเหตุบางอย่างก็มีผลต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ